สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับผมวันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมที่ดินเพื่อปลูกบ้านพักอาศัยนะไว้เป็นบ้านพักตากอากาศได้สบายๆเลยนี่เป็น location น่านด้าแปลงที่ดินเป็นเทือกเขาทั้งหมดเลยครับตรงนี้นะ ด้านหน้าก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำตรงนั้นเขาเรียกอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง ที่แปลงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับเนื้อที่200ตารางวาหรือ2งานฮะกำลังสวยเลยครับผมปลูกบ้านพัก แล้วก็ไม่เปลี่ยวไม่เหงาครับ ติดกันกับแปลงที่ก็จะมีพื้นบ้านแบบนี้แปลงที่อยู่ด้านหน้าเราเข้าไปเที่ยวกัน ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนชนบท2เลนไปเชื่อมต่อกับถนน หลวงชนบทเป็นเส้นใหญ่ด้านหน้านะเส้น4016เส้นนั้นก็ จะอยู่จากอำเภอจอมบึง ไปห้วยไม้เต็ง ที่ดินแปลงอยู่ด้านหน้านี้ครับผมเข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปประมาณ40เมตร ตรงนี้ก็ดินดีมากครับผมเป็นดินร่วน ดินดำ นี่นะครับผมนี่บรรยากาศโดยรอบ มีแต่เพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวเหงาเลยครับตรงนี้เอาไว้ทำบ้านพักบ้านสวนแล้วก็ถนนทางเข้า ตามแนวนี้นะครับผมตอนนี้ก็งบประมาณมาแล้วครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มงบประมาณปีนี้เดี๋ยวเขาจะมาทำให้ติดต่อทางอบต.เรียบร้อยแล้วครับผม เรามาดูในแปลงที่ดินกันครับ แปลงนี้นะครับผมเนื้อที่200ตารางวานะที่ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำพุ เขตอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผมเจ้าของบอกขายไว้ที่ ยกแปลงด้านหน้านี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ราคาอยู่ที่ 360,000 เองครับผม ไม่แพงครับแปลงนี้นะ ถือว่าเป็นบ้านพัก อาศัยมีเพื่อนบ้านอย่างนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านพักอาศัยกลางวันก็ไปทำงาน เย็นก็กลับบ้านมาพักผ่อน มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย ที่ดินแปลงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ นี่ครับผม หมุดเขตชัดเจน นี่ครับผมสามารถเข้ามาก็ โอนได้เลยครับตรงนี้โฉนด ลอยพร้อมโอนฮะ ครับผมหน้าที่ก็ยาวอยู่ที่ประมาณ26เมตรครับผมแล้วก็ยาวท้ายที่ไปถึงศาลพระภูมินู่นนะครับประมาณ30แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เท่ากันประมาณ26 30ที่ติดฝั่งกับเพื่อนบ้านนะแล้วก็ทางหน้าที่นี่หันมาทาง ทิศเหนือครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผสม แปลนเพื่อนบ้านนะ มีหลายอย่างเลยครับอันนี้ก็จะมีมะนาวมะม่วง ครับผมนี่เป็นสวนเพื่อนบ้านนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้อยนา แล้วก็เป็นพันไม้ทั่วไปเรามาเดินเที่ยวกันก่อน นี่ครับผมข้างหน้าก็จะมีเพื่อนบ้านเหมือนกัน นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านครับผมหันหน้าไปทางทิศเหนือฮะแล้วทางนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออก ท้ายที่ก็เป็นทิศใต้ทางเทือกเขานี้ก็จะเป็นทิศตะวันตก ดินก็จะเป็นดินร่วนนะดินร่วนปนทรายเป็นดินดำนะตรงนี้ก็น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมแน่นอนนี่ก็ฝนเพิ่งตกไป เมื่อวานนี้หนักๆเลยครับผมก็จะมีแค่น้ำเจิ่งๆตามที่ต่ำๆในที่นิดหน่อย แล้วก็ราคาก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยมีแต่ทิวเขานะด้านหน้าแปลงที่มาสุดตรงนี้เลย นี่ครับผมมาดูกันหลักหมุดหลักเขตชัดเจน นี่ครับผม ถึงตรงนี้แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยครับตรงศาลพระภูมิเพื่อนบ้านแล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านนะ นี่น่าสนใจแล้วครับผม ราคาก็ไม่แพงครับตอนนี้เจ้าของบอกไว้ที่ 360,000พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย น่าอยู่ครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ ตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีครับตำบลน้ำพุนะ น่าสนใจครับแปลงนี้ เดินทางเข้าออกสะดวก เดี๋ยวเราไปคุยการเดินทางด้านหน้ากันด้วย แปลงที่โล่งๆอย่างนี้เลยไม่มีอะไร สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ทันที นี่ครับผมแล้วก็เส้นทางหลักในการเดินทางที่ใช้นะครับก็จะเป็นทางหลวงชนบท สาย 4016 นะ ตรงนั้นก็จะเป็นอำเภอจอมบึงไปออกเขื่อนห้วยแม่เต็งแล้วก็ไปเชื่อมกับเส้นทางหลวง แผ่นดินสาย 3208อันนั้นก็ถนนเพชรเกษมชาติป่าหวาย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น 3087 ก็คือจากราชบุรีผาปกนะเข้าวันนี้ก็4กิโล แล้วก็จากถนนด้านหน้าถนน 3208 ก็8กิโลแล้วก็เข้าไปนี่ออกไปทางนี้ก็จะเป็น อำเภอจอมบึงแค่7กิโลเองครับผมมีความสะดวกสบายทุกอย่างนะทางร้านค้านะ จับจ่ายใช้สอยมีตลาดโต้รุ่งทางโรงพยาบาลอยู่ในรัศมี 6-7 กิโลเองครับผมอันนี้ก็คือ location ด้านหน้าทิวเขาล้วนๆเลยอากาศดีมากๆครับผม ตรงนี้ แล้วก็จากศาลากลางถนนเพชรเกษมก็แค่23กิโลเองครับผม แล้วก็จากกรุงเทพสายใต้ใหม่ปิ่นเกล้าอยู่ที่110กิโลแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่นี่ก็คืออำเภอสวนผึ้งอยู่ที่46กิโลเองครับผมแต่ท่านใดมาจากทางพระราม2ทางด้านนี้นะ จากพระราม2แยก วังมะนาวก็อยู่ที่ประมาณ40กิโล จากจังหวัดนครปฐมก็69กิโลนะครับแล้วก็ถ้าไปเที่ยวทะเลก็ไม่ไกลอยู่ที่120กิโลหรือจะแวะอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก่อนก็อยู่ที่110กิโลครับผม แปลงนี้น่าสนใจครับผมราคานี้โอเคเลยถือว่า ไม่แพงครับแปลงนี้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยนะครับนำโชคจะพยายามหาที่ที่ดีที่สุดนะที่คุ้มค่ามากๆกับเงินที่เราต้องจ่ายไป พาเที่ยวพาชมแบบนี้นี่ก็เพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ยจากถนนหลวงชนบท 4016เนี่ยเข้ามาแค่ประมาณกิโลกว่าๆก็มาถึงที่แปลงนี้แล้วครับผม แล้วก็สามารถเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ได้เลยตรงนี้นะถนนหนทางก็ ดีครับเข้าได้ออกได้หลายทางเข้าทางนี้ วกเข้าไปข้างหลังนั่นก็ได้นะเข้ามาผ่านตรงนี้ก็ได้เป็นที่ เป็นส่วนตัวดีแล้วก็เงียบสงบดีแล้วที่พิเศษก็คือจะได้วิวนี้ไปด้วยเลยครับ เทือกเขาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับผม ก็ฝากด้วยอีกหนึ่งแปลงนะครับผมเนื้อที่200ตารางวา เพื่อปลูกบ้านพักอาศัย แล้วก็เอาไว้พักผ่อน นี่ครับ สุดสวยเลยสุดสวยเลยงั้นเราก็ปิดกันด้วยมุมนี้เลยครับผม ทิวเขางามๆนะฝนกำลังจะตกอีกแล้วครับ สวัสดีครับ